ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L-Wolf นะครับ ก็วันนี้วันที่ 15 เนาะ วันนี้อยู่ใน ID เพื่อน เพื่อนเล่นไม่จบหอชั้น100นะ เป็น ID เด็ก ก็เลยให้เรามาผ่านให้ ก็จะมาลองดูกันว่าจะผ่านไหม นี่ก็ เพิ่งปรับรูนมานิดหน่อย เพราะว่ารูน ID นี้เป็น ID เด็กไง มัน ค่อนข้างที่จะ ช้ามากๆ ช้ามากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรพอ เล่นได้อยู่ ก็ไอตอนผ่านออไฟจะยากหน่อย ก็ต้อง ทีมนี้ก็ใช้เป็นคาวเกิลเนี่ยเกาะแตก แล้วก็ใช้ตัว damage เป็นวาน้ำนะ คือมอนมันหาไม่ได้ ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวอมตะให้สักตัว บอสไว้ก่อน ต้องฆ่าตัวสีเขียวก่อนนะ ตัวสีเขียวเป็นปัญหาที่สุด เพราะถ้ามันไอเนี่ยมันไม่สตันเนี่ย มันจะ ดูดเกตเราต้องรีบฆ่ามันก่อน ตัวสีแดงมันจะเคาน์เตอร์ แล้วก็ปล่อยมันไปก่อนได้ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าไม่สตันก็ไม่ต้องตีมันก็ได้ มัน นะ นี่มันเคาน์เตอร์แบบนี้ โอเค โหวกด้วย เอ้ย เอ้ย โอเค ไม่เป็นไร เอาแค่ให้สีเขียวตายก่อนก็พอ โอเค นี่ติด slow แล้ว แล้วก็ กางโล่ไปนะ สีแดง เดี๋ยวมันรวมร่างแล้วลำบากอีก เราก็ฆ่าสีแดงไปด้วย เดี๋ยวลดเกรดบอสก่อน ชิบหาย slow ไม่ติด ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค มันน่าจะตายเพราะพิษละ บอสเดี๋ยวมันไม่ติดหลับใช่ไหม พิษไม่ต้องใช้ slow slow ไม่ติด ไม่เป็นไร เกาะแตก ตีแรงตามเลือดไปก่อน โอเค slow ติด นี่ก็น่าจะผ่านแล้วนะ ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็มีคาวเกิลไว้ลดเกรด แล้วก็ เดี๋ยว buff ก่อน เพื่อความชัวร์ ตอนนี้ทีมนี้จะมีลดเกรด3ตัวนะ ก็คือไอ หัวไฟ skill ไม่เต็ม ล่มลม skill เต็ม แล้วก็คาวเกิล skill คาวเกิลไม่ได้ดู skill มาว่ามันเต็มไหม แต่ไม่เป็นไร น่าจะผ่านแหละ เขาก็ลดเกรดไปรัวๆ ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ damage อยู่ที่ตัว วาน้ำตัวเดียวนะ เพราะว่าวาน้ำเนี่ยท่า2มีตีแรงตามเลือด เดี๋ยวจบแล้วจะให้ไปดู rune กันว่า rune แบบหนักมาก ค่อนข้างหนักมากเลย เอ้าลืมเร่งเกรดกำ โอเคไม่เป็นไรเราก็ลดเกรดไปแล้วก็ครัวรอ skill วาน้ำดีขึ้นมานะไอ้ต้น นี่ก็เร่งเกรดโอเคแล้วก็อันนี้มัน ท่า2มันทำอะไรวะ ลมท่า2มันทำอะไรก็ไม่รู้นะ damage คือท่า2ของวาน้ำ คืออ่านมาเท่าที่ skill จำเป็นนะ เพราะว่า ไอตัวพวกนี้บ้านผมก็ไม่มีเลย อย่างหัวไฟเนี่ยมี แต่ว่าบ้านผมก็ skill เต็ม ก็ rune ก็ค่อนข้างดี แล้วก็วาน้ำเนี่ยก็บ้านผมก็ไม่มี แต่ว่าอ่าน skill มามันตีแรงตามเลือดก็เลยเอามาใช้ตีบอส ส่วนไอ้ล่มลมเนี่ย โอ้โหล่มลมนี่ใช่ไหม ล่มลมบ้านผมก็ไม่มีนะ แต่ เห็นไหมเมื่อกี้มันลดเกรดบอสจะเต็ม ล่มลมลดเกรดไป บ้านผมไม่มี แต่ว่าอ่าน skill แล้วมันมีเร่งเกรดก็เลยเอามา เพราะว่าบ้านเนี้ย อินุแสงเขายังไม่ได้ทำนะ โอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนไอ้เจ้าพาราดินลมเนี่ยก็ นะ พาราดินมันเก่งทุกธาตุอะเอามาเพราะว่ามันมีไอเนี่ยมันมีฮิว เพราะว่าบ้านนี้เขาไม่ได้ทำตัวฮิวไว้เลย มีแค่ตัวพาราดินลมตัวเดียวที่เป็นตัวฮิว ลมลมก็ดีนะ ลดเกรดกับเร่งเกรดเรา ติดทุกรอบเลยนะ ลดเกรดติดทุกรอบ แต่ส่วนเร่งเกรดมันติดอยู่แล้วนะ นี่ก็สบายสบาย ใช้ โอ้โห เนี่ยมันไม่ขี่เลยช้าหน่อย ไม่เป็นไร แล้วก็เร่งเกรดลดเกรดไป เรื่อยๆ เรื่อยๆ สบายสบาย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป รอวาน้ำ skill รีเท่านั้น ท่าสองมันทำอะไรวะ ไม่รู้ ท่าสองมันทำอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ลมๆ เข้าไปอ่าน ผัวยิงเข้าไป นี่ตาหน้า skill วาน้ำรีนะครับ ทำไปเล่นไป ลดเกรดรัวๆ บอสก็บอสเถอะ นี่เจอ skill 2 วาน้ำเข้าไป 13,000 จะตายแล้ว เล่นเกรดขึ้นมาอีกที วาน้ำ skill อีกประมาณ2รอบก็น่าจะตาย ทัวก็ให้ ยิงก็ให้ ฟาดก็ให้ ไม่ต้องใส่นะหิว เพราะว่าเลือดยังเต็มอยู่ โล่ก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าบอสไม่ได้ขยับ ยิงเข้าไป วาน้ำ คัวก็ให้ ไม่ขี้ไอเวน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วก็ตัดเกรดไปเรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อย บอสอ่อนจัง <laughs> จริงๆมันด่านเนี้ยมันยากแค่ไอ้ตรงไอ้เนี่ย ห้องร้อยบอสหญิงเนี่ย มันยากไอ้ตรงนั่นอะอะไรนะออไฟอะ บ้าหรือเปล่าคือถ้าช้ากว่ามันเนี่ยจบเลยเราต้องทำ speed มาให้บวกหลังตั้งประมาณ60แล้วก็ใช้เอาลิมเร่งเกตลีดหัวไฟนะ ก็จะได้ออกก่อนมันนี่ดูช้าๆ บอสต้องตายด้วย skill วาน้ำพัวเข้าให้ 6,000 6,000 ก็ตายดู โอเคก็ ห้องบอสใช้เวลา6 นาทีเราก็เปิดกันเลยเราขออนุญาตเขามาแล้วนะ เราก็จะไปแนวชั้น110 110โอเคเราขออนุญาตเขามาแล้วว่า เราจะเปิดเลย เขาเก็บ scroll แสงมืดไว้ปะเนี่ย โอ้มี scroll ส้ม50ใบเนี่ย เราบอกเขามาแล้วว่าเราจะเปิดเลย เราขอเปิดเลยถ้าเกิดว่ามันเซต4ดาวเราจะ เฮ้ย5ดาวอ่ะ <laughs> โอ้จบแล้วจบแล้วเพื่อนเราก็จะถูกใจสิ่งนี้ เดี๋ยว แคปหน้าจอไปอวดมันก่อน ไงล่ะไงล่ะโอ้โหสุดยอดว่าจะเปิด scroll ส้มสัก10ใบไม่ต้องเปิดแล้วนะก็คือบีทไรเดอร์เนี่ย top ทุกธาตุบอกเลย top ทุกธาตุบอกเลยบอกเลยบอกเลยไหนไหนล็อกก่อนล็อกก่อนเดี๋ยวโดนแดก โอเคเราจะให้ดูไอตัวที่ไต่หอเมื่อกี้กันนะเริ่มจากวาน้ำเลยเป็นบอสวาน้ำนะ นี่นะ ATK บวกหลังอยู่ที่ 1,280 speed อยู่ที่40 ATK ถือว่าโอเคเลือดถือว่าน้อยไปนะเลือดบวกหลัง 6,000 speed 40 ก็ speed ก็ถือว่า น้อยอยู่นะ crit rate โอเคเลย88 crit dam 164โอเคแม่นยำ22ถือว่าติด slow บ่อยมากโอเค ส่วน skill บ้านนี้เขา up skill เต็ม rune ใส่เป็น rune ฟอร์ทอกับ EN นะ2 4 6ก็ใส่เป็น ATK crit dam แล้วก็ ATK นะ135ก็ประมาณนี้ โอเคถือว่าตัวนี้ rune แน่นที่สุดใน ID นะเลยต้องใช้ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยน rune ไปเจ้าตัวพาลาดินลม โอเคพาลาดินลม skill เต็ม skill เต็มเพราะว่ามันไม่มีตัว heal จริงๆถ้ามีอินุแสงอะใช้อินุแสงก็ได้ สบายใช้สบายเอาด้วยเพราะมีเร่งเกตมีเกาะแตกนะโอเค พาลาดินลมก็ไหนดู status รวมเลือดบดหลังอยู่ที่ 14,980 speed อยู่ที่56เลย59ถือว่าพอใช้ได้ ดู rune ใส่เป็น EX กับอะไรก็ได้นะเพิ่งเปลี่ยนเลย246ใส่เป็น speed HP แล้วก็ HP นะ ก็135ก็ประมาณนี้เลยหาออฟลองให้เป็น speed อ่ะมันจะได้ออกก่อนใน ออไฟนะไม่งั้นอ่ะ ถ้ากลางโล่ไม่ทันเนี่ยออไฟจะพอล่มน้ำมันเกาะแตกปุ๊บออไฟทุบต่อตายหมด ต่อตัวต่อไปก็คือ เจ้าตัวล่มลมนะ โอเค HP บวกหลังอยู่ที่ 13,518 speed บวกหลังอยู่ที่ 51 แม่นยำอยู่ที่ 42 ก็ถือว่า HP ก็พอได้ speed ก็ช้าไปหน่อย แม่นยำ 42 แม่นยำถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่ามันจะได้ท่าหนึ่งหลับใช่ไหมจะได้ EX ต่อ โอเค skill ที่จำเป็น skill ที่จำเป็น skill 3เต็ม skill 2ไม่เป็นไร เพราะว่ามัน max อยู่แล้ว 3 turn โอเค แล้วก็ rune ใส่เป็น EX กับอะไรก็ได้ 246 ใส่เป็น speed HP แล้วก็ Def จริงๆ ช่อง 6 เนี่ย สมควรใส่เป็น HP ที่มีออฟลองเป็น speed นะแต่ว่ามันเป็นบ้านเด็ก rune มันไม่มี โอเค 135 ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็คือเพิ่งถอด rune เปลี่ยน rune ใส่ที่มี speed ขึ้นมานิดนึง โอเค แล้วก็เป็นหัวไฟ หัวไฟเลือดบวกหลังอยู่ที่ 14,225 ยังเป็น 5 ดาวอยู่เลย speed บวกหลังอยู่ที่ 41 ถือว่าช้าไปนะ ช้ามากเลย แต่ว่ามันไอ้นี่ไง มันอะไรวะ มันมี lead speed เลยต้องใช้มัน เพราะว่าบ้านเราบ้านนี้มันช้าเลยต้องใช้ lead speed ช่วย ไม่งั้นจะออกหลัง monster ในหอแน่นอนนะ แล้วก็แม่นยำอยู่ที่ 9 แม่นยำถือว่าน้อยมาก skill ยังไม่ได้อัพเลยจาก skill จริงๆ เพราะว่าด่านบอสเนี่ย เราไม่ได้ใช้ปีศาจมากมายอะไร ก็ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้ 246 ใส่เป็น speed HP แล้วก็ HP นะ จริงๆ จะใส่เป็น speed HP แม่นยำก็ได้นะฮะแต่เป็น speed HP HP ก็ดี หาออฟลองเป็นแม่นยำเอา rune ใส่เป็น stun EN 135 ก็ประมาณนี้ หาออฟลองเป็น speed แม่นยำเลือดนะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้แหละคาวเกิลบ้านนี้ เลือดบวกหลังอยู่ที่ 15,569 speed บวกหลังอยู่ที่ 60 60 แม่นยำอยู่ที่ 56 โอเคประมาณนี้ skill วาย skill ยังไม่เต็มเลยนะคาวเกิลบ้านนี้เขายังไม่ได้อัพ skill คาวเกิลนะ อ๋อ skill ยังไม่เต็ม เมื่อกี้เราไม่ได้ดูเราหยิบไปใช้เลย เห็นว่าเขาแต่ง rune มาค่อนข้างโอเคนะ ใส่เป็น EX กับ EN 246 ใส่เป็น speed HP แล้วก็ Def จริงๆสมควรเป็นใส่ speed HP HP นะ แต่ Def ก็ได้มันไม่มี rune อะเลยต้องใส่อย่างงี้135 ก็ประมาณนี้ โอเคนะ แล้วก็ได้มาเป็น Beat Rider ไฟปลุกได้ไหมปลุกไม่ได้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกด sub ด้วยนะครับ กด sub รัวๆ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.